เสาไฟที่ผมส่องนั่นประมาณ200 เมตรนะครับไกลมากเลยนะครับ200 เมตรนะครับ ให้ดูความไกลนะครับ นู่นเลยนะครับ นู่นเลยนะฮะ กับกล้อง Discovery เส้นเล็งขยายตามซูม2รุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นแรก นะครับนี่แล้วก็นี่รุ่น2นะครับ ตัวนี้มีวงล้อด้วยเส้นเล็งขยายตามซูมกระจกใสระดับน้องๆ HD เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือทดสอบใบกล้วยในระยะใกล้ๆนะฮะ30 เมตรก็ยิงได้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า2รุ่นนี้ยอดนิยมมากๆและราคาไม่แพงได้แค่ 3,000 กว่าบาท ได้เส้นเล็งFFP ขยายตามซูมนะครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับวันนี้จะมารีวิวกล้อง Discovery ยอดนิยมนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะฮะตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ นี่ ให้ดูใบ cer ก่อนนะครับแท้นะครับ ทีนี้2รุ่นที่ผมบอกเนี่ยที่ยอดนิยมมันขายมาแบบน่าจะ 3-4 ปีแล้วก็ยังขายอยู่นะเพราะรุ่นนี้เขาผลิตมาเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ดูทีละรุ่นเนาะนี่ เอารุ่นน้องก่อนแล้วกันนะครับรุ่นน้อง นี่ Discovery นะฮะ vtz 4-16x50 sf ffp นะเส้นเล็งแบบนี้เลย ตัวนี้นะฮะซูมระยะที่ ประมาณ7เมตรจนถึง180เมตรนะครับโดยประมาณ200เมตรลากได้นะตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่นะฮะนี่ Discovery vtz 6-24x50 sf ffp เส้นเล็งเหมือนกันนะครับมีเลขบอกค่าด้วยนะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมทั้งคู่นะฮะตัวนี้ซูมตั้งแต่10กว่าเมตร15เมตรจนถึงนู่นนะ300เมตรลากยาวได้เลยนะครับ ถามว่าความแตกต่างมันแตกต่างยังไงผมบอกคร่าวๆแล้วกัน มันเหมือนกันทุกอย่างอะครับเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างแค่การซูมเท่านั้น นอกนั้นขนาดเหมือนกันนะฮะความยาวประมาณ ตัวนี้นะฮะประมาณ 15.5 นิ้วความยาวพอๆกันนะฮะ 15.5 นิ้ว ผมเคยบอกแล้วเนาะกล้องยิ่งซูมไกลตัวจะยิ่งยาวและใหญ่เป็นเงาตามตัวนะฮะทั้งสองตัวนี้ขนาดพอๆกันนะครับ 15.5 นิ้วนะความยาวนะครับ ขนาดเท่ากันน้ำหนักใกล้เคียงกันผมชั่งน้ำหนักให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเอาแบบไม่ต้องใส่ระดับน้ำไม่ต้องใส่ วงล้อปรับหลานะครับ เนี่ยครับตกประมาณ 6.4 ขีดนะฮะ 6.4 ขีดนะครับก็เป็นกล้องยิงไกลน้ำหนักมาตรฐานนะครับมันก็ไม่ได้เบาหรอกเพราะว่ายาวและใหญ่เป็นเงาตามตัวอยู่แล้วนะฮะกล้องยิงซูมไกลๆนะครับ บอกสิ่งที่แถมก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ คู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ท่อบังแสงใส่ด้านหน้านะฮะนี่แถมให้นะใส่ด้านหน้านี้นะครับถ้าใครไม่ใส่ก็เก็บไว้นะครับ นี่ ตัวหมุนซูมนะครับยังเป็นตัวเล็กๆอยู่ในนี้นะครับเราก็ไขเข้าไปมันจะมีช่องไขตรงนี้นะฮะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าหมุนซูมนี่ก็หมุนได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้ตัวหมุนนี่ก็ได้แต่ถ้าเราใส่ไปมันก็หมุนง่ายขึ้นมันเป็นเดือยขึ้นมานะครับ ขาจับนี่นะฮะจะเอา11มิล หรือ20มิลนะฮะขาจับขาแคบเก่าขากว้างเนี่ยบอกได้นะครับตัวไขครบ ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัวครบเลยนะฮะตัวนี้มีฝากระดกหน้าหลังให้ด้วยนะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือ วงล้อปรับหลาเห็นไหมฮะใส่ได้ถอดได้นะครับนี่ผมใส่ให้ดูถ้าเราไม่ได้ใส่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ง่ายนะเปิดฝาตัวนี้ก่อนเนี่ย เห็นไหมครับตัวนี้เปิดเสร็จเอา ไอ้นี่ใส่แล้วก็ปิดฝาไปอีกทีแค่นั้นเองนะครับถอดไอ้นี่ก่อนเวลาใส่ ตัวนี้เล่นง่ายนะครับต้องบอกก่อนเส้นเล็งขยายตามซูมนี่คือ ภาพใหญ่ขึ้นเส้นเล็งก็ใหญ่ขึ้นเป็นเงาตามตัวแต่ถ้าเราไม่ซูมเส้นเล็งก็จะเล็กผมแนะนำนะครับพวกกล้องเส้นเล็งขยายตามซูมเนี่ย เราต้องซูมนะฮะต้องซูมไม่มากก็น้อยต้องซูมตามระยะมันต้องหมุนซูมทุกครั้งนะครับ ปรับหลาแล้วเราก็ต้องปรับตาหลังช่วยด้วย2ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูรอบตัวก่อน หน้าเลนส์ทั้งสองตัวใหญ่นะครับ หน้าเลนส์กว้าง50มิลผมบอกเลยมองเห็นชัดเจนแน่ๆนะครับเส้นเล็งฝังกระจกนะฮะอัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำนะครับ สวยนะฮะ คอท่อกล้องทั้งสองตัวนี้นะฮะเป็นคอท่อกล้อง30มิลลิเมตรของคอท่อใหญ่มองเห็นชัดเจนแน่นอน ทั้งสองตัวนี้นะฮะมีปรับหลานะฮะปรับหลาด้านข้างเห็นไหมครับ แล้วก็มีปรับตาหลังที่ผมบอกนะพวกเส้นเล็งขยายตามซูม FFP ต้องปรับ2ตัวนี้นะฮะต้องปรับไปพร้อมๆกันและซูมด้วยนะครับ การปรับขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับนอกแบบ set zero ได้นะครับ นี่นะฮะ การปรับก็ดึงขึ้นหนึ่งที นี่จะแน่นหน่อยเนาะนี่ หมุนปรับปรับเสร็จกดลงแค่นี้ล็อกแล้ว เล่นง่ายๆเลยนะครับ ลูกเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ตัวนี้ทนทานสูงนะครับ กระจกชัดมากในระดับน้องๆ HD นะครับ เส้นเล็งฝังกระจกด้วย อย่างที่บอกอัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำนะครับ ตัวนี้ 3,000 กว่าบาท ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม100ซึ่งไม่ได้แพงนะ แล้วก็เล่นง่าย คนจะนิยมมากเลย 2 ตัวนี้นะครับ สนใจ 16 เท่าหรือ 24 เท่าก็แจ้งมาได้ครับผม